วันนี้เป็นชวนคุยเรื่องที่มันผมคิดว่ามันค่อนข้างใกล้ตัว แล้วก็ทุกคนได้สัมผัสทุกคนเป็น
อืม
อืม
ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกอะไร
อื
ค่ะ
แต่เราว่าถ้าในสภาวะอย่างเงี้ยยิ่งถ้ามันเป็นหนักๆขึ้นเป็นมากๆผมว่ามันเป็นปัญหาแน่นอน
ม
ก็เลยจะมาชวนเงื่อนไขที่เราคุยกันวันนี้
อืม
ทุกคนพี่ตุ๊กด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ห้ามโกหก
ค่ะ
คือถามแล้วก็ตอบว่าเอ้ยเราเป็นยังไง
เข้ามา ค่ะ
อืม
อย่างนี้เนาะ
โอเค
สภาวะตอนนี้
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจก็ตามสังคมก็ตามการเมืองก็ตาม หรือเป็นเรื่องโรคระบาดก็ตาม
ครับ
ค่ะ
เราเรียกมันว่าวิกฤตใช่ไหม
วิกฤต
ถูก
อันนี้วิกฤตมันกำลังแย่
ค่ะ อืม
ใช่ไหมมันก็ขึ้นอยู่กับว่าคือเราต้องยอมรับก่อนเนาะตามความเป็นจริงว่าวิกฤตมันคือวิกฤตอ่ะ
อ่ะ
อืม
เราจะบอกว่าไม่มันไม่วิกฤต
อืม
เราจะวิ่งในทุ่งดอกลาเวนเดอร์ไม่ได้
อืมไม่ได้
เพราะมันคือวิกฤต
ค่ะ
แต่มันจะทำยังไงกับวิกฤตนี้
อืม
เวลาเรามองอะไรก็ตามแล้วเห็นรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องมันเป็นเหตุการณ์ที่สถานการณ์มันแย่
ครับ
ค่ะ
มากๆถ้าเรายิ่งมองในระยะสั้นๆเรารู้สึกว่าโหมันจะไปรอดได้ไงวะมันจะดีได้ยังไงวะ
อืม
จากวิกฤตมันจะกลายเป็นวิบัติ
อืม อ
อืมื
ม
แต่ว่า
เสียหาย
<laughs> โอ้พี่แปลได้นุ่มมากมันคือความวิบัติจริงก็ไม่ต้องแปลก็ได้
ค่ะ
พอวิกฤตมากๆมันก็วิบัติถ้าเรามองมันเป็นเรื่องแบบโหมันแย่
อืม
แต่มันก็มีคนที่มองว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยถามวิกฤตมันมีไหมมันมีนะแต่จากวิกฤตอ่ะเราเปลี่ยนให้มันเป็นวิวัฒน์ได้ไหม
วิวัฒน์แปล
อ๋อ
วิวัฒน์แปลว่า
ว่าวิวัฒน์
แปลว่าพัฒนา
วัฒ
พัฒนา
อืม
พัฒนาอืม
เพราะฉะนั้นวิกฤตสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการวิวัฒน์
อ
อืมื
ม
เราพูดง่ายว่าเราสามารถเห็นว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒนาการ
ค่ะ
สมัยก่อนเราไม่เห็นคนจะต้องไปใส่ใจว่าจะต้อง ทำซูมเป็น ไม่เห็นจะ
อืม
อืม
ต้องใส่ใจว่าต้องเรียนออนไลน์
อืม
อืมใช่
แต่พอวิกฤตปุ๊บโดนบังคับใช่ไหม
ใช่
ไม่ได้
อืม
ค่ะ
บอกว่าการเรียนออนไลน์มันดีนะแต่บอกว่ามันโดนบังคับ
อ่าอ่า
ทำให้เกิดวิวัฒนาการเกิดอินโนเวชันใหม่ๆเกิดอะไร
อ๋อ
อืม
ใหม่ๆที่มันเป็นจุดเริ่มต้น
ค่ะ
วันหลังมันคงเรียนออนไลน์แล้วมันคงจะดีกว่านี้เพราะตอน
อืม
อืม
นี้ทุกคนก็ตกใจครู
ใช่
ครับ
อาจารย์เองก็ ต้องสอนออนไลน์ก็งงสอนไงวะก็ต้องเข้าใจเขาด้วยนะ
แล้วระบบอีก
ใช่
อืม
คือมันเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรใหม่ๆถ้าเรา
ครับ
ค่ะ
มองอย่างเงี้ยเราก็คือผมไม่ได้บอกให้มองในแง่บวกนะ
อืม
อือฮึ
แต่บอกว่ามันสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรดีๆได้ในอนาคต
อื
อืม
เนาะเพราะนั้นเราตื่นตัวกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้
ม ค่ะ อืมอืม
เนาะแต่เราไม่ควรจะตื่นตูมอันนี้พูดบ่อยๆเนาะการตื่นตัวแต่ไม่ตื่นตูมเนี่ยเขาเรียกว่าไม่ประมาท
ค่ะ ไม่ประมาท
เราต้องตื่นตลอดว่าเฮ้ยจะยังไงต่อไปตอนนี้
อืม
ก็ประกาศเปิดร้านแล้วเนาะร้านก็เปิดได้แล้วเราจะทำยังไง
ค่ะ อืม
บางร้านก็มีนะบอกว่าไม่แน่ใจยังไม่เปิดกลัวเปิดแล้วเดี๋ยวโดนปิดอีกอะไรเงี้ยก็มีเอ๊ะเปิดแล้วแล้วเราต้องสต็อกยังไงแต่แล้วเราสามารถขายได้เหมือนเดิมหรือเปล่า
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
คือมันตื่นหมดเลยอ่ะมันก็
เลิกลากทำตัวไม่ถูกเลยตอนนี้
ใช่ มันก็งงๆแล้วเปิดแล้วจะมีคนเข้าร้านไหม
นั่น
อืม
แล้วเขาจะมั่นใจเหรอที่เขาจะมานั่งในร้านเราอย่างเงี้ย
อืม เออ
ค่ะ
ก็ไม่รู้เป็นไงแล้วโหแล้วมาทำไงวะถ้าเปิดแล้วเอ๊ะแล้วถ้ามีคนติดแล้วยังไงอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืม
ก็คือเราตื่นตัวกับมันได้แต่เราก็ไม่ควรจะประมาทกับมันใช่ไหมเพราะนั่นก็คือความไม่ประมาท
ค่ะ อืม
อื
ค่ะ
เนาะ
ม
อ่ะ อันนี้พอเห็นภาพเนาะ
ค่ะ
ก็จะคุยกันไปเรื่อยๆวันนี้ก็คือถ้าเราเห็นสภาพเศรษฐกิจตอนนี้คุยกันไปเรื่อยๆนะอยากจะชวนให้คิดตาม
ค่ะ อืม ค่ะ
เศรษฐกิจวันนี้
อืม
อืม
เป็นยังไง นึกถึงค่าเงินพี่ตุ๊กตอนก่อนไปเมืองนอกตอนนั้นอาหารข้าวก๋วยเตี๋ยวชามนึงเท่าไหร่เอ่ย
อือหือ25มั้ง
25หากินได้เนาะยังพอมี
ได้ได้
ข้าว25ก๋วยเตี๋ยวก็ อย่างสมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวอนุสาวรีย์อย่างเงี้ย
30 อืม
ผมเคยกินก๋วยเตี๋ยวอนุสาวรีย์ของป๋ายักษ์อะตอนสมัยก่อนเนี่ยผมกินตอนชามละ6
6 บาท
บาท
อืม
มันจะมีผมก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะเป็น 7 บาทเป็น10
ค่ะ
บาท 15 บาท
8 เลยอืม
20อะไรอย่างเงี้ยจำไม่ได้เหมือนกันแต่นี่แกก็เสียแล้วก็ราคาของมันเปลี่ยนใช่ไหม
ค่ะ เปลี่ยน
ราคาของมันก็เปลี่ยนใช่ไหมแล้วก็วัฒนธรรมก็เกิดขึ้นว่า
ค่ะ อืม
คนที่อยู่ต่างจังหวัดก็รู้สึกว่าฉันต้องการรายได้ที่มันมากขึ้นมันคือภาวะทุนนิยมใช่ไหมก็ไหลเข้ามาในกรุงเทพ
ค่ะ ค่ะ ทุนนิยม ทำงานโรงงานทำงานออฟฟิศบริษัท
ก็ทำงานที่ว่าการได้เงินเดือนดีกว่าการทำนาดีกว่าการทำเกษตรสมัยก่อนนะ
อืม ค่ะ
ก็ค่อยๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็อัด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 เนาะ
อืม
มันก็ดูว่ามันก็น่าจะไปได้นะ
อืม
แต่ตอนนี้เราเห็นปรากฏการณ์ไหมว่า
คน
พอเกิดสภาวะอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีงานทำ
อืม
อืม
ตกงาน
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งคนที่มีงานทำแล้ว
อืม
รู้สึกว่าฉันต้องการอิสระบางอย่าง
ค่ะ
อืม
ฉันก็กลับบ้าน
อืม
แล้วก็ไปทำอะไรบางทีก็ไปทำเกษตรคนที่มีความรู้หน่อยก็ไปทำอะไรที่มันผสมผสานเกษตรผสมผสาน
ค่ะ
อืม
อืม
เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
อืม
ทำที่พักเชิง
อา
ครับ
เกษตร
ค่ะ
อืม
เราก็จะเห็นเนาะเริ่มมีคนกลับบ้านตัวเองไปเรื่อยๆ
ใช่ กลับบ้านอืม
มันก็มีข้อดีของมันถูกไหม
อืม
เนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าพอมันเกิดวิกฤตอ่ะ
ค่ะ
มันสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของวิวัฒน์ได้จริงๆ
อื
ถูกไหม
อืมใช่ๆๆ
ม
ก็เห็นหลายๆหลายๆที่ที่ตอนนั้นผมจะจัดทริปไประนอง
อืม
จะไปบ้านไร่ไออรุณ
อื
อันนี้เราชอบมาก
ม ค่ะ
เขาก็เป็น architect เนาะ แล้วเขาก็ไปทำเป็นที่พักเป็นรีสอร์ทที่มันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ
อืม โอ้
ไม่งั้นเราได้ยกทัพไปกันละ <laughs> เป็นโควิดซะก่อน
อืมระนองใช่ไหมที่นั่นธรรมชาติดีเนาะอืม
ใช่ใช่ ใช่ก็นั้นก็อย่างเงี้ยก็คือมันทำให้ว่าเฮ้ยคนเก่งๆมันไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในเมืองเสมอไปนะ
ครับ
ซึ่งมันก็
อืม
เป็นโอกาสดีที่เราได้หันกลับไปอยู่ในพื้นที่หรือว่าบ้านเกิดเมืองนอนของเรา
ค่ะ
บางคนก็กลับไปฟื้นฟูการเกษตรบางคนก็สามารถทำให้การเกษตรที่คนสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เรารู้สึกว่าอุ้ยใครทำเกษตรจนอย่างเงี้ย
อืม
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 มันก็ทำให้เขามีหัวคิดมีวิธีการบางอย่างที่ทำให้มีเงินมีทอง
อืม
ค่ะ
ทำให้การเกษตรเป็นที่ยอมรับมีการ
อืม
อืม
แปรรูปมีการใช้เทคโนโลยีมีความรู้ขึ้นมาใหม่ๆได้
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวนี้กลายเป็นว่าชาวสวนชาวนาขายข้าวขายผักหญ้าออนไลน์เองเลยดีแล้วเราก็ได้กินของดีราคาไม่แพงเปลี่ยนเปลี่ยน
นะ เห็นไหมว่ามันเปลี่ยนไหมเปลี่ยนเพราะนั้นเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงจริงๆ
ค่ะ
เราไปมองเรื่องสินค้าฟุ่มเฟือยมั่ง
อืม
ก่อนหน้านี้เราเฟื่องฟูกันมากเราบอกว่าเศรษฐกิจมันดีกู้แหลกลาน
ค่ะ
อืม
ยืมเงิน
อืม
อืม
ผ่อน
อืม
ดาวผ่อนดาวอีก
ค่ะ
<laughs> มีผ่อนมีดาวแล้วก็มีผ่อนดาวด้วย
โอเค
เราใช้เงินกันได้เต็มที่
ค่ะ
ติดหนี้ไม่เป็นไรเขาบอกซื้อไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวผ่อนเอาไม่เป็นไร
อืม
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 เนาะเป็นหนี้บัตรเครดิตนู่นนี่นั่นเราก็จะเห็นว่าทุกวันนี้คนยุคนี้อย่างยุคแอมอย่างเงี้ยก็จะเริ่มมีความเป็นมินิมอล
ค่ะ อืม มินิมอลอืม
นะ มินิมอลแปลว่าอะไรแปลว่าน้อยแต่พอดี
อ่า
ใช่ไหมรู้สึกว่าบางทีมันมีอะไรรกๆเกินไปต้องแบบเฟอร์นิเจอร์หลุยอะไรเงี้ยมันจะดูแบบเยอะอะ
ค่ะ อืมอืม พี่จะบอกว่าเศรษฐีหลายคนทำตัวมินิมอลแล้วนะ
ใช่ไหมเรารู้สึกว่า
อืม
ประมาณเนี้ยมันแบบพอสบายๆอ่ะพอละไม่ต้องอะไรเยอะแยะไม่ต้องแบบว่าต้องมีนู่นมีนี่มีนั่นแต่รู้สึกว่ามันสามารถ
อืม ค่ะ
cool หรือมันเท่ได้ถ้ามันมีประมาณนี้ถูกป่ะ
ค่ะ อืม
ขนาดเฟอร์นิเจอร์ยังบอกว่ามีความมินิมอลใช่ป่ะเราก็จะชอบอะไรง่ายๆแบบสมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยก็คือเตียงต้องเป็นไม้สักเนาะ
ค่ะ หลุย
เตียงนี่ต้องไม้สักต้องแบบอย่างดีมีปูแล้วก็มีตอกมีหัวเตียง
ค่ะมีฝังมุกฝังมุกฝังมุก
อืม
ต้องมีหัวเตียงมีชั้น
อืม
มีโหข้างเตียง
ค่ะ
ทุกวันนี้มันเริ่มน้อยลงบางทีเป็นไม้แผ่นเดียวจนกระทั่งมีแบบเอาฟูกแปะมาที่
อ่า
ใช่
พื้นเลย
อ๋
ใช่ใช่
ถูกว่าไม่เอาละเตียงเติมไม่ต้อง
อน่ารักดิ
เกาหลีเขาก็นิยมเอาแค่เป็นแค่ฟูก
อืมอืม
นั่นแหละ
อย่างเดียว
อืมอืม
แล้วคือจริงมันไม่ได้เป็นแค่เกาหลีนะคือมันเป็นทั่วทั้งโลกเนี่ยเราก็จะ
ครับ
อืม
เห็นง่ายๆว่าเราก็เป็นใช่ไหมเรารู้สึกว่าความมินิมอลมันตอบโจทย์ชีวิตมากขึ้น
เห็นความค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเห็นว่าพอวิกฤตมาเนี่ย
อืม
มันเป็นโอกาสอันดีอันนึงผมไม่ได้บอกว่าวิกฤตมันเป็นเรื่องดีนะแต่มันเป็นโอกาสที่ทำให้เรากลับมาสำรวจตัวเอง
ค่ะ อืม
ว่า
อืม
เราตกลงเราเป็นใครเรายังไงเราทำอะไรได้เราทำอะไรไม่ได้
ค่ะ
เราจะเริ่มจากการตัวเราเองก่อนยังไงดีมันก็จะย้อนกลับมาเนาะ
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้ตอนเราสมัยตอนยังไม่ได้โควิดจ๋าๆเนาะพวกเรายังออกไปจัดการให้หลวงพ่อ
ครับ
อืม
ไปต่างจังหวัดไปนู่นไปนี่แล้วก็
อืม
อืม
นะสนุกนู่นนี่นั่นโอ้งานก็ดีเนาะคนเต็มเลยพอจังหวะที่โควิดมาจำได้ไหมเราก็นั่งงงๆแล้วทำไงวะเนี่ย
ใช่
<laughs> เราจะทำยังไงต่อไปดี
อืม
ใช
คือถ้าเรามองเป็นความวิบัติอ่ะก็จบ
่ อืมอืม
ใช่ไหมแต่เราถ้าเรามองเป็นวิวัฒน์คือมองว่าเฮ้ย เราต้องกลับมาสำรวจว่าเราอ่ะมีความสามารถหรือเราสามารถทำอะไรได้บ้าง
อืม
ค่ะ
อืม
พอวันหนึ่งมันนึกออกมันก็ทำได้เนาะ
อืม
งั้นอันเนี้ยนึกออกว่ามันเป็นสิ่งที่ถ้าเราเข้าใจได้มันสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของการวิวัฒน์ได้จริง
ค่ะ
ครับ
อืม
ๆเนาะ